เขาจะอยู่ตรงนี้ประจำนะ ลูกหมาดำ พ่อกับแม่มันก็ไปตลอนไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ย คุณป้าเขาก็จะเอาอาหารมาให้ทุกวัน เป็นอาหารเม็ดเนาะ อาหารเม็ดเนาะ เขาสงสารเขาเนาะ แกก็มาให้ทุกวัน นะ เราอยากเลี้ยงแต่ก็เลี้ยงไม่ได้เนาะ ลูกเราเป็นภูมิแพ้ เลี้ยงไม่ได้ หมาแมวเลี้ยงไม่ได้ เป็นภูมิแพ้นะ อร่อยละสิ กินหมดไหมเนี่ย หมดไหม อร่อย อร่อย เขาก็อยู่ตรงนี้ประจำนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ประจำของเขาเนาะ ตรงนี้ที่นะ ก่อนที่มันเป็นพายุเนาะ มีข่าวพายุ นะ อันนี้ก็จะเป็นศาลาเนาะ ศาลาเทศบาลนะคะ มันก็จะล่มลงอย่างนี้ ตอนนั้น ช่วงนั้นพายุหนัก ล่มลงเลยนะคะ เขายังไม่มาทำอะไรเนาะ เทศบาลยังปล่อยทิ้งเอาไว้อยู่นะคะ ก็จะเป็นบ้านของน้องหมาเนาะ น้องหมา ดำ ลูกดำ ลูกหมาดำ อิ่มแน่ๆเลยใช่ไหมนี่ อิ่มแน่ๆเลยใช่ไหม กินน้ำ กินน้ำ มีน้ำแล้ว นะ คุณป้าเขาเอาน้ำมาให้แล้ว อิ่มย่าง อิ่มย่าง มาแล้ว น้ำใหม่ บ้านก็เปลี่ยนน้ำใหม่ให้ นี่นะคะ แล้วก็จำกลิ่นเราได้เนาะ เคยมาประจำ
ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
นี่ได้น้ำแล้ว
น้ำเย็นๆเลยนะ
อิ่มแล้วสิทีนี้
หมดทุกวันน้ำ
ตอนเช้าสายๆฝั่งนู้นจะเยอะมากเลย
เยอะ
เป็นหมาใหญ่เนาะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อันนี้ไม้ใหญ่ไม่ค่อยเยอะแต่มาออกกินก็เยอะขอบนึง
อันนี้ อันนี้ก็มี 2 4 6 7 มี8ให้เหรอ
มีแปดแต่ตัวแดงนี่ก็ไปเลี้ยงแล้ว
อ๋อ
มีตัวแดงอยู่ตัวนึง
อ๋อมีตัวแดงด้วยเหรอ
ค่ะมีตัวแดงสวยหูเหอมีดอก
ทำไม อ๋อเอาทำไมมันแยกกลุ่มกับเขาล่ะ
สวยอะไรตัว
แยก
มัน
<laughs> เขาดำกันหมด ทำไมเป็นแดง
ใช่ อันนี้ดำหมดเลย
นั่นเด
เพราะตัวแดงมันแปลกมันเลยสวยก็ไปเลี้ยง ตอนเนี้ยเล็กๆสวยไปเลี้ยงพอโตแล้วก็เอาไปปล่อยเนี่ย
นั่นแหละ
ตัวกลัวตรงเนี้ย
นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
โอ้ย
อันนี้ก็ไปให้ที่ไหนต่อไหมคะ หรือว่า
อ๋อนี่แหละเด็กแขกที่ทะเลแล้วก็กลับเพราะว่าเดิน6 รอบแล้ว
อ๋อ โอ้ คุณป้า
เที่ยวสุดท้ายแล้วก็มาให้
ใจดี <laughs> นะ
ตัวใหญ่ๆก็ตลอดทางไปแล้ว
อ๋อ ใจดีจังเลย
ก็เดินหลบไปแล้วก็
มากินให้อร่อย กินให้อร่อย กินให้หมด ไปจะไปละ ไม่กวนละ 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 กินให้อร่อย ไปละ บ๊ายบาย